มาโซโล่ คอนต้น ไม่ง่ายเลยนะโซโล่อะ
อีก 10 วินาที
มัดคอตประจำช่องตัวนี้ บีแจนแบนลับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
offlane ตัวอะไรวะ ไม่ใช่ฟอร์เรนก็ได้หมดอะ สองก่อนก็ได้คิวก่อน
First
โอ้โห
I had this best friend back home, but never mind.
blood.
ต้องรีบเอ้า
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
ทำไมเป็นนาคอสล่ะ เองมาจากไหนเนี่ย
Smooth movement is key.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตายนะตายนะ ห้ามั่วตายนะ
Stop!
บอกว่าตายนะ
You have defeated an enemy.
อ๋อแบทแมน ออฟ มาดิมาดิ มาดิ วิ่งวิ่ง passive มันตีแรงนะ เก็บ passive ไปตีคนอะ
The dance does not threaten. It expresses how earnest we are in every battle we fight.
ไม่กล้า โผล่มา โผล่มาโดนแน่
An ally has been defeated.
เอ้า ปากไปทำอะไรวะเนี่ย เอาจริงเหรอเอาเปล่า
I had this best friend back home, but
ไอ้บังอาจนี่ไง
You have defeated an enemy.
แลกด้วยชีวิต ได้นะเนี่ย ถ้าชนโดนอ่ะ
ถอย
สวย
Ultimate.
Better than any
Onslaught.
นาคอสมันมึนนะ
Stop!
ได้ดิ ได้อะไร
ถอย
ไอ้นี่ร้อนแล้ว
Try me. Stop! I'm watching. Smooth movement! Hop on, my friend!
รวมตัว
Bloodbath.
ตาย
I was born to do more than just dance.
เฮ้ยไม่ตายว่ะ บอกแล้ว
โจมตี
สู้เราไม่ได้หรอก
ไม่พร้อม
Hop on, my friend!
Your team has destroyed a tower. Dominating.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หน้าคอร์สอีกแล้ว โดนทั้งดาร์กโดนทั้งมังกรเลย
ยังไม่พร้อม
Stop! Slumbering? That doesn't sound familiar at all. <laughs>
โดนนะอย่างนี้โดนนะ บอกว่าอย่างนี้โดนนะ
Your team has destroyed a tower.
แน่ เขารู้ไต่เองหมดแล้วน้องแจ็ค เขารู้ไต่เองหมดอุ้ย damage ขาด
An ally has been defeated.
โอ้เสียดายว่ะ
An enemy has been defeated.
เอลสูไม่ตายด้วยนะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ขอโทษด้วย
นิดเดียวแม่งเลย
โจมตีเราชนะได้นะ
Stop!
บอกแล้วไอ้นี่มัน reflex ไว
ฉันจะไปเลนกลาง กำลังไป
Equality and tenacity are foundations of the
โดนนะโดนนะ โดนนะบอกว่าโดนนะ โดนนะ
An enemy has been defeated.
<laughs>
Don't underestimate.
ตัวขาตาย Bijan ชอบมาก ไม่มี flicker นี่คือ ไปหวันแน่นอน ตีเลยตีเลยไหวอยู่
กำลังไป ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยไปไฟอีกแล้ว
Equality and tenacity are foundations of the Helios culture.
ถอย
An ally has been defeated.
Hop on!
นาคอสอีกแล้วนาคอส
An enemy has been defeated.
ร้อนจัดแล้วนาคอสเจออย่างเงี้ย
Need a ride?
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก็รู้นะเว้ยว่าเวลาขี่แย้แล้วมันกันซีซีก็ขยันดึงกัน
I had this best friend back home, but...
อะไรไปกับออฟเลยวะ
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
ไม่มีไม่มีไม่ใช่แท็กซี่กูอะ
รวมตัว
เน้นค่าไม่เน้น support
What? Slumbering? <laughs>
ตายแล้วน่ะ
An enemy has been defeated.
เจอเมดวันนี้หวานๆเลย เอา
Your team has destroyed a tower.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Oh, this tastes better than any other meat.
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
โอ้โห
Enemy.
โจมตี
Your tower has been destroyed. You have been defeated.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ถอย
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
นาคอนนี่หลอยบ้านอย่างเดียว
This is not a weapon.
เลย
It's an instrument passing down Helios ancestry.
ถอยกำลังไป ถอย
ยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องมา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ยอมป้อมแตกกันน่ะ ยังไงมันก็ต้องออกมา นั่นไงกูว่าแล้ว
Has been destroyed.
ไหนจ้า ไปไหนจ้า
You have defeated an enemy.
ไอ้นี่มันหิวป้อม ยังไงมันก็ต้องออกมา
Smooth movement is key.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไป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 
รวมตัว กำลังไปช่วย
Brightly.
เข้าไปเลย
Enemy bloodbath.
โอ้โห ชิบหายแล้ว
An ally has been defeated.
ถอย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 
อำนาจสูงสุด
โอ้โห
ถอย
Underestimate it.
ลองนี่หน่อยเป็นไง
Stop! Yes!
เอาดิเอาดิ
ป้อมเลนกลางของ
An enemy has been defeated.
เราถูกโจมตี
Don't underestimate it.
ตายซะ
Stop!
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เคนเราทำอะไรอยู่ทำไมไม่ไปล้วงนาคอสวะ ไม่ไปล้วงเอลสุอะไรพวกนี้วะ
Are you?
You have been defeated.
โอ้โมเดลฟาร์มเพื่อนเอ้ย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ดูมันหน่อยนะดูมันหน่อย
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
เอ้ย
Enemy dominating.
ถอย
Enemy double kill.
เข้าไปทำไม นี่พิมพ์ซะหน่อย
กำลังรอเกิด
โอ้
ถอย
Feast your eyes.
กันได้อยู่แล้ว สามทาง
Hop on, my friend. Stop!
เอาดิ เอามันดิ
You have defeated an enemy.
All right!
ทำไมเล่น offlane มันเหนื่อยจังวะ
ถอย ลองนี่หน่อยเป็นไง
Guardian Dragon.
เคลียร์เลนก่อน
มันจะเข้าใจไหมเนี่ย
รวมตัว
The melody of the sand flute takes me back to my home in the
เดี๋ยวไปบวกมั่วซั่วอีกกูว่า
ถอย
desert.
เคลียร์เลนก่อน
ตีลูกมันให้หมดก่อนก็พอแล้ว ขยันไปบวกจัง
Guardian Dragon.
ไอ้นี่มันล่อตีนเอาแม่งนี้
Need a ride?
แม่งนี้
You have defeated an enemy.
แบทแมนในการออกมา
Away!
สายบนสายบน
เคลียร์คลิปเลน มังกรที
I had this best friend back home, but
เอ้ยเอ้ ย
Master Cake.
never mind.
ระวังพุ่มไม้ด้วยถอย
แม่งตีโคตรแรงเลยคีปป้าเนี่ย
ถอย
Stop!
โอ้โหมาอีกตัวมาเดฟก่อนดิ
รวมตัว
Don't underestimate!
ป้อมในของเราถูก โจมตี
No, this is not a weapon.
รวมตัว
บอกแล้วไหว
Instrument passing down the Helios
เคลียร์เลนก่อน
จะมาสู้กับตูตาตอมแต้มได้ไงวะ
ancestry.
เคลียร์คลิปเลน Dark ที
The dance does not threaten. It expresses how earnest we are in every battle we fight.
โอ้เอลสูแม่งยืนโคตรห่างเลย
กำลังไป ลองนี่หน่อยเป็นไง ตายซะ
เอามันเอามันเอามัน
Oh, the melody of the sand flute takes me back to my home.
นี่ห้าวสีซัวนี่ห้าวสีซัว
Shut down.
รวมตัว
มาดิ
รวมตัว กำลังไปช่วย
Into the away!
กำลังไป
No, this is not a
โจมตี
instrument passing down the Helios ancestry.
โอ้โหเอาเลยเอาเลยไปดิ
Guardian Dragon.
กูต้องเข้าเองอีกแล้วมั้งเนี่ยสงสัย เออแค่นั้นน่ะโอ้โคตรเหนื่อยเลยแม่
Victory!